ยูยิตสูคว้าทองที่ 2 ศึกเวิลด์เกม วราวุฒิ แสงสีเรือง รวมพลังกับลลิตายืนนาน ซิลทองประเภทโชว์ศิลปะการป้องกันตัวคู่ผสม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นักกีฬาไทยคว้าเหรียญทองได้อย่างต่อเนื่องครับในมหกรรมกีฬาเวิลด์เกม 2022 ที่เมืองเบอร์มิงแฮม รัฐอลาบามา ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยในการแข่งขันยูยิตสูที่บิลแบทเทิลโคลิเซียมครับวราวุฒิ แสงสีเรือง จับคู่กับลลิตายืนนาน ลงชิงชัยในประเภทโชว์ศิลปะการป้องกันตัวคู่ผสม หรือว่า Mixed Duo นะครับ ซึ่งมีนักกีฬาจาก 6 ชาติแย่งชิงเหรียญทองกันนะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศครับ ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทางด้านของชาลีเจสฟานกาเวสเตนกับเอียนโลเดนจากเบลเยียมครับ ซึ่งคู่ของหนุ่มสาวไทยก็ย้ำแค้นได้สำเร็จด้วยการโชว์ลีลาที่เหนือกว่าครับ เอาชนะไปได้อย่างหวิดด้วยสกอร์ครับ 75-74.5 คะแนน คว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับทัพนักกีฬาไทยในศึกเวิลด์เกมได้สำเร็จ และคว้าตำแหน่งนักกีฬายอดเยี่ยมประจำวันของศึกเวิลด์เกมได้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่ครับจะได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคนละ 1 ล้านบาทครับ ก็อธิบายง่ายๆครับสำหรับศึกเวิลด์เกมก็จะรวบรวมกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกเกมครับมาชิงชัยกัน จัดกัน 4 ปีครั้งครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดที่สหรัฐอเมริกา โดยกีฬาต่างๆที่อยู่ในเวิลด์เกมคือกีฬาที่จ่อจะเข้าโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายนะครับ ก็จะมาแข่งขันในรายการนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวิลด์เกมเนี่ยจะแข่งขันหลังโอลิมปิกเกม 1 ปีนะครับ ปีนี้ไทยครับส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเวิลด์เกมทั้งหมด 9 ชนิดกีฬานะครับ ก็มีกีฬาทางอากาศ ยูยิตสู เปตอง ซูโม่ บิลเลียดสปอร์ตครับ มวยไทยวูซู เอ็กซ์ตรีม ฟลอร์บอล นักกีฬาทั้งสิ้น 32 คนนะครับ สรุปผลงานของทีมยูยิตสูไทยนะครับ แข่งมาแล้ว 2 วัน ได้ไป 2 เหรียญทอง และก็ 2 เหรียญเงินนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป และหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ